ในขณะที่เราเนี่ยพากันไปที่ Walking Street พัทยาใต้แล้วยังไม่กลับนะ ขออยู่ต่อ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดู
อืม ครับ
เรื่องของเสาไฟฟ้า Walking Street นะคะเขาจะมีเรื่องนี้นะคะอย่างไรกันบ้างติดตามดูว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยนะคะเขาบอกว่าโครงการที่นำสายไฟลงดินย่าน
อ๋อ
Walking Street พัทยาใต้เนี่ยตอนนี้นะคะ มีความคืบหน้าไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วบอกว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะคะ พร้อมที่จะถอนเสาไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ กรณีที่ว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ได้มีการดำเนินการก่อสร้างเคเบิลใต้ดินระบบไฟฟ้าแรงสูงและระบบไฟฟ้าแรงต่ำในโครงการ Walking Street พัทยาใต้เป็นระยะทางเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็นำสายไฟฟ้ารวมทั้งระบบสื่อสารร้อยสายไปกับท่อระบายน้ำของเดิมของเมืองพัทยาเนี่ยนะคะ เอาลงใต้ดินไป ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้วางบ่อพักจำนวน สามสิบเก้า บ่อ แต่การดำเนินงานเป็นไปด้วยความล่าช้า แล้วก็มีปัญหาด้านกายภาพของพื้นที่ที่ว่าไม่เอื้ออำนวย เพราะว่าระบบสาธารณูปโภคใต้ดิน จากการประเมินพื้นที่ก่อนการก่อสร้างเนี่ยเพราะว่าไม่ตรงกับสภาพความเป็นจริง คือแต่เดิมเนี่ยนะคะเขาคาดว่าใต้ดินจะมีเพียงแค่ว่าท่อขนาด หนึ่งจุดหกศูนย์ หรือว่า หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร ที่การไฟฟ้าเนี่ยเขานำมาใช้เป็นท่อร้อยสายไฟ แต่ว่าเมื่อวางบ่อพักที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยกลับพบว่ามีแนวท่อแรงดันจากสถานีสูบน้ำเข้าซอย สิบหก จึงทำให้การก่อสร้างบ่อพักของการไฟฟ้านั้นเกิดความล่าช้า เพราะว่าแนวท่อดังกล่าวนั้นกีดขวางการติดตั้งบ่อพัก
ใช่ครับล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับความคืบหน้าของการนำสายไฟลงดินในโครงการ Walking Street นี้ โดยบอกว่าตอนนี้แล้วเสร็จไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การไฟฟ้ายังอยู่ระหว่างดำเนินการร้อยสายไฟลงใต้ดินอยู่ คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนครับ จึงจะสามารถทดสอบการใช้สายไฟฟ้าใต้ดินได้ แล้วก็หลังจากนั้นการไฟฟ้ามีแผนที่จะนำเข้าสู่ระบบด้วยการเปลี่ยนจากสายเหนือดินเป็นสายใต้ดิน โดยจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนด้วยกัน โดยบอกว่า ในภาพรวมของการไฟฟ้านั้นก็มีความพร้อมที่จะหักเสาไฟในโครงการถนน Walking Street โดยการรื้อถอนระบบไฟฟ้า แล้วก็คาดว่าจะดำเนินการได้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ปลายปีนี้แหละ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวทำให้การไฟฟ้าเนี่ยจะต้องขอขยับเรื่องการรื้อถอนเสาไฟออกไป เพื่อให้หน่วยงานของสื่อสารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ใช้เสาร่วมกันนะเนาะได้มีการเตรียมความพร้อมด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ทำให้ผู้ประกอบการในโครงการ Walking Street พากันปิดกิจการชั่วคราว ทำให้การดำเนินงานไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ แต่เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายทำให้การไฟฟ้าต้องปรับแผนการทำงาน เพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยว เนื่องจากว่าปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ถนน Walking Street นั้นมีมาก ทั้งปัญหาระบบสาธารณูปโภคที่ไม่มีการพัฒนามาเป็นเวลานาน เมื่อการไฟฟ้านำสิ่งใหม่ๆไปอยู่ใต้ดินจึงต้องดำเนินการก่อสร้างโครงการที่เกี่ยวเนื่องควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ระบบที่วางใต้ดินสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ